สวัสดีครับพบกับผมเทติสชนะครั้งครับผม นี่จะมาเล่นเกมลายเศรษฐีนะครับผม ก็ที่มีอีเวนต์มาใหม่ครับผมคืออีเวนต์อารีนานะครับผม แล้วก็จี้ทดลองครับผมแต่ผมก็ยังได้ไม่ครบนะ ไอจี้อารีนาที่สมบูรณ์แบบแล้วผมก็มีกี่อัน1 2 3 4อันนะครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าได้ครบ7อันเมื่อไหร่นะครับผม จะได้เพชร500เพชรก็นับว่าเยอะมากเลยนะครับผม แล้วจี้ทดลองก็ ไปเข้าจี้ทำไมวะ ไปเข้าบัตรจี้ทดลองผมก็มีอยู่2อันครับผมถ้าเกิดว่าผมได้อีก2อันผมก็ จะได้ จี้วัตถุแห่งแสงสว่างอะไรวะชื่อจี้อะไรวะ วัตถุแห่งแสงสว่าง วัตถุแสงสว่างเหนือธรรมชาติแล้วก็วัตถุแสงสว่างครับผม ซึ่งไอ เหนือธรรมชาติเนี่ยแสงสว่างกับธรรมชาติจะได้เป็น S บวกนะครับเนี่ย ชื่อขึ้นด้วยของใคร วัตถุแสงสว่าง S บวกและวัตถุแสงสว่าง อะไรวะ ได้จีอารีนาได้ จี้ทดลอง ขอดูผู้เดียวครับผม ขึ้นครับ ใช่ไหมครับผมยังมาเล่นครับผม แต่ว่าต้อง ในเรื่องผมต้องเล่นในแผนที่ประเทศไทยนะครับ จะเป็นแข่งเดียวกัน ตัวสว่าง S บอกแล้ว ตัวสว่างธรรมชาติ
มาเลยมาเลย
S ทันที วัตถุสว่าง S สองครับผมตังค์แล้วก็มีตีบอกตีหมดเลย โอเคครับผม
เริ่มเกม
มาดูครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง
โอ้ ผมไม่สุดเลย สุด โอ้อันนี้จี้เกือบเหมือนผมครับผม แต่แค่มันไม่มีจี้ตัวน้อย
Double 10
มีจี้เจอจี้เนี่ยผมต้องระวังนะครับผมเพราะเกิดว่าเราไปอยู่ที่เดียวกับมันเมื่อใดนะครับผม เราอะมัน จะดูดตามเรา
9
ดูด100%เลยนะมันมีเรามีเท่าไหร่มันก็ดูดเท่านั้นอะอันเนี้ยมันโคตรโหดอะมันก็มี
ตาฉันแล้ว
ก็โอ้
6
แหลกมากครับผม มีโปรแกรมอัดเข้ามาด้วยเองมีเคียนี้
ตาฉันแล้ว
แล้วก็4ครับผม 3ก็โอเคอยู่นะ
3
แล้วก็สร้างเกาะคนแรกครับ
6
เอาไปอยู่ในเดินแย่งครับ กดวางครับผม
ตาฉันแล้ว
ผมจะพยายามเบิ้ลแล้วนะ
6
โอ้ แป๊กอีก
10
มันเล่น11ครับผมรู้เลย ตั้งเท่าไหร่
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เราจะพยายามเบิ้ลแล้วกันนะ ไม่ได้เบิ้ลอีกแล้ว
10ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
จีบินไม่เอามาด้วย
8
ผมจะพยายามสร้างสามหลัง
ตาฉันแล้ว 9
โอ้ยเกิน เล่นเกมทำไมเนี่ย
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว แพ้แล้ว
นะครับผมก็ แม่เหล็กนี้ก็อยู่ 100% นี่ก็ดูด100%
5
อันนี้คือตัวด่วนครับผม 100% มังกรเขียนแบบ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ผมสร้างสามหลังไม่ได้ ผมสร้างผมโดนมันดูดแน่
5
มันจะพยายามไม่สร้างสามหลัง ถ้าผมมองหามันจะดูดผมครับ
7
เอาหมดตัวสิครับ หมดตังค์สิครับต้องกู้เลยครับ เอา ไม่ก็ฟอร์จี้นี่แสดงผลครับผม
เจ๋งอะ
มันมาอยู่ที่เดียวกับผมมันจะต้อง
ตาฉันแล้ว
อะไรวะ มันต้องอะไรวะ พยายามสร้างอะไรมา
7
กดแล้ว แล้วก็ผมก็รวยแล้วก็อยากไอ้เมื่อกี้นะครับ ชิบหาย
ตาฉันแล้วใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกันแล้ว
ชิบหายเลยกู มันดูดอะ
9
ไม่เลยไม่เลย
4
ย้ายมันมาตกที่ผมนะ จบ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้
11
แหลกเหลือเกินถ้าเกิดว่าแหลกผมขออภัยด้วยนะ เนื่องจากว่าเก็บอัดนะครับผม
10 ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
พยายามสี่ให้ได้สี่โอ้ห้า เอ๊ะไม่ได้กินผมหรอกครับ ไม่ได้กินโอหรอกครับ
ตาฉันแล้ว
ตั้งห้านะ ตัดปักตัดเรื่องไว้ก่อนนะ
สี่
ชิบหาย โอ้ยกู
ไม่นะ double 8จัดงานเอ็กซ์โป
ผมจะพยายามบึ้นเลย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 9
ไม่ได้บึ้นนะ
5
ก็ไม่ได้อย่าว่ากันนะผมว่าเนื่องจากผมก็คุมเต่าไม่ค่อยเก่งนะ ผมก็การคุมเต่าก็ไม่ใช่ระดับเซียนนะครับผม อย่าว่ากันเลยอย่าว่ากันเลยไม่ใช่
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double 10ตาฉันแล้ว
12
10
โอ้ เอาเข้าไป
11
ตอนนี้ผมน่าจะ ซื้อเมืองนะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
นี่เรื่องจากตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีครับผม
7
เอ้ยเช็ดเคเกือบไป
9
แล้วมันก็บินบินบิน
ตาฉันแล้ว 6เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
แล้วก็บิน
เมืองถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ตอนนี้คือผมต้องพยายามเบิ้ล
5
ตอนที่ผมไม่ได้เบิ้ลผมก็จบเกม แพ้
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 10ไม่นะ มาเลยมาเลย
ดีมองดีหน้าต่าง ดูฉันนั่งข้างๆก็คงจะสะใจ ดาเพชรไม่ถึง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมก็ชวนเพื่อนนะครับ เอาขอจบคลิปกันนะครับแล้วก็จะเจอ part 3เพราะกับผมมันใส่ได้แค่15 นาทีครับผม ขออภัยเมื่อกี้มันเงียบไปเพราะผมนึกว่าผมเล่นคนเดียว นี่ผมนึกได้ผมอัดคลิปอยู่ โอเคผมเดี๋ยวขอตัดคลิปกันครับ